สวัสดีค่ะ เดือนนี้เดือนแห่งวันแม่ปีนี้กับฮุนไดบางนาและ Hyundai Staria ค่ะ วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ โชว์รูมฮุนไดบางนา ได้จัดกิจกรรมพิเศษรับเดือนแห่งวันแม่นี้ พลอยขอเป็นตัวแทนฮุนไดบางนา เรียนเชิญลูกค้า Walk in ทุกท่าน ทั้งลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ มาร่วมกิจกรรมพิเศษนี้ค่ะ มาสัมผัสและทดลองขับ Hyundai Staria มิติใหม่ของรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่ง ที่ตอบโจทย์ได้กับทุกรูปแบบครอบครัว นอกจากนี้นะคะ ทางฮุนไดบางนาได้จัดเตรียมของว่างและเครื่องดื่มในงาน ให้กับลูกค้าที่มาร่วมงานทุกท่านนะคะ
และพบกับ HyundaiHappyChoice โปรดีแห่งปี เดือนนี้เดือนเดียวสำหรับลูกค้าทุกท่านที่อยากเป็นเจ้าของ Hyundai Staria ในช่วงเดือนนี้นะคะ Staria Premium หลังคาธรรมดา สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลือกรับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของราคารถ หรือดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสองเก้า ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด พร้อมผ่อนงวดแรก
สำหรับ Hyundai Staria ทุกรุ่น ฟรีค่าบำรุงรักษานาน สาม ปี หรือ หกหมื่น กิโล รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนาน หนึ่ง ปี Hyundai Staria ทุกรุ่นร่วมรายการทั้งหมดเลยนะคะ เงื่อนไขคือต้องออกรถก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
และพิเศษแค่ขอทดลองขับ Staria วันนี้
รับทันทีบัตรกำนัล gift card จาก เอส แอนด์ พี มูลค่า หนึ่งร้อย บาท จำนวน สอง ใบต่อ หนึ่ง ครอบครัว เฉพาะวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ บัตรกำนัลมีจำนวนจำกัดค่ะ
และมาทดลองขับกันนะคะ
ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะคะ พลาดไปเสียดายแย่ เพราะหมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามฮุนไดบางนาฝ่ายขายได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ หรือโทรหาพลอยได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม ห้า สาม เก้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ได้เลยค่ะ